Долбоеб ана. Е, ананы қара, Бакко.
เกิดเหตุสุดสลดเครื่องบินสายการบินอาเซอร์ไบจานแอร์ไลน์เที่ยวบิน เจ สอง แปด สอง สี่ สาม ที่เดินทางจากนครบากูเมืองหลวงของอาเซอร์ไบจานไปยังเมืองกรอสนีประเทศรัสเซียเกิดตกในกรุงอักเตาประเทศคาซัคสถาน วิดีโอที่ถูกบันทึกไว้ได้แสดงให้เห็นถึงเครื่องบินที่บินวนฝ่าหมอกหนาบนท้องฟ้าสักพักก่อนจะลดระดับลงมาอย่างรวดเร็วกระแทกพื้นและเกิดไฟลุกไหม้ สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่าเครื่องบินลำเกิดเหตุเป็นเครื่องบิน Embraer หนึ่งเก้าศูนย์ โดยเที่ยวบินดังกล่าวได้ถูกเปลี่ยนเส้นทางเนื่องจากสภาพหมอกลงจัดที่เมืองกรอสนี เบื้องต้นทางกระทรวงคมนาคมระบุว่ามีคนอยู่บนเครื่องบิน หกสิบเจ็ด คน โดยเป็นผู้โดยสาร หกสิบสอง คน และลูกเรือ ห้า คน หลังเกิดเหตุทางหน่วยกู้ภัยอาเซอร์ไบจานได้เข้าไปยังพื้นที่และทำการดับไฟแล้ว และมีรายงานผู้รอดชีวิต แต่จำนวนยังไม่แน่ชัด ทั้งนี้บริษัท Embraer เป็นบริษัทด้านอวกาศและการบินของบราซิลที่มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในเมืองเซาเปาโลเป็นหนึ่งในผู้ผลิตเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีขนาดรองจาก Boeing และ Airbus